สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ภาพพ่อแท้ๆของแพท เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยแล้วก็สตรองสุดๆไปเลยล่ะครับสำหรับแพทณปภาเพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแพทนั้นนอกจากความสวยและความน่ารักแล้วเธอยังเป็นสาวที่สตรองมากๆรับงานในวงการอย่างหนักเพื่อครอบครัวไหนจะลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งและคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอีกซึ่งชีวิตของแพทนั้นเห็นในจอร่าเริงเฮฮาอย่างนั้นแต่บอกเลยครับว่าชีวิตจริงของเธอนั้นน่าทึ่งมากอย่างเรื่องของคุณพ่อของแพทที่เธอนั้นก็เพิ่งจะมารู้ความจริงว่าคนที่เรียกพี่มา ยี่สิบ ปีนั้นแท้จริงคือพ่อตัวเองโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาแพทได้ควงคุณพ่อกับลูกชายมาออกรายการตีสิบเดย์ซึ่งยังถือเป็นการเปิดตัวคุณพ่อที่แรกเลยด้วยครับบอกเลยครับว่าหล่อมากๆน้องเรซซิ่งได้ความหล่อมาจากคุณตาเต็มๆเลยโดยแพทเล่าว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงค่ะแต่ท่านทั้งสองมีศักดิ์เป็นปู่และย่าแท้ๆของแพทเองส่วนพ่อแท้ๆของแพทคือลูกชายย่าซึ่งแพทเรียกว่าพี่เชษมาตลอดจุดที่เรารู้เรื่องพี่เชษเราก็ช็อกค่ะไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรรู้แค่ว่านี่คือความจริงใช่ไหมพี่เชษเขามีครอบครัวใหม่ที่ผ่านมาเราไม่ได้อะไรมากมายเขาก็ดูแลครอบครัวเขาเราก็ดูแลแม่อีกอย่างตลอดระยะเวลาพี่เชษเองก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยเพิ่งกลับมาเมืองไทยได้ประมาณแปดเดือนทำให้แพทรู้ว่าเราโตมาแบบนี้สิ่งที่โฟกัสก็คือแม่ป่วยจุดโฟกัสคือดูแลแม่ค่ะสาเหตุที่ออกมาเผยความจริงนั้นเพราะว่าไม่ต้องการให้ลูกสับสนในสถานะความสัมพันธ์ของครอบครัวแล้วอยากจะทำอะไรให้พ่อแท้ๆเป็นการตอบแทนสักครั้งหนึ่งค่ะแพทไม่ได้คาดหวังว่าคนภายนอกจะต้องมาสงสารหรือว่าอวยพรอะไรนะคะแต่ทั้งหมดที่ทำแพททำเพื่อลูกแล้วก็เพื่อคุณพ่อแท้ๆเพราะแพทคิดมาตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มป่วยแล้วว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีจนมีลูกก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะสอนเรื่องจริงกับเขาแล้วก็อยากจะทำอะไรให้พ่อถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะโอเคกับการที่เรียกว่าพี่แต่ลึกๆเขาคงอยากจะได้สถานะของเขากลับมานั่นก็คือคำว่าพ่อนอกจากนี้แพทยังได้เผยอีกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เรียกว่าพ่อโดยเล่าว่าเราคุยกันแล้วคือไม่ได้จริงๆมันเป็นเวลาสามสิบสามปีเลยนะเพราะก่อนหน้านี้แพทเข้าใจมาตลอดประมาณยี่สิบปีที่เรียกพี่แล้วตอนที่รู้ความจริงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกมันก็เลยยากซึ่งทุกวันนี้แฟนๆมักจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของแพทกับคุณพ่อบ่อยๆท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ